ในสัปดาห์ที่ลุ้นกันว่าการปรับครม.ใครจะมานั่งตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ ก่อนหน้านี้มีการที่ไทยเราได้เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนขอเป็นสมาชิกของ OECD หรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนานะครับ องค์การนี้จะช่วยให้ไทยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้นได้อย่างไรวันนี้ผมพูดคุยกับคุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในเวลานี้ครับ
ดังนั้นจุดเด่นของประเทศไทยและ strength ของประเทศไทยที่สำคัญในกรอบของ OECD ก็ผมก็ได้ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการที่จะนำเอาความสามารถหรือ ความเข้มแข็งของประเทศไทยในเรื่องของ sustainable development นะครับมาขยายต่อเพื่อให้เกิดความร่วมมือกับประเทศที่พัฒนาแล้ว เป็นไปอย่างที่เป็น sustainable development จริงๆนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เน้นในเรื่องของที่ เรา พยายามที่จะใช้ digital economy นะครับเพื่อที่จะสร้าง ผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยสามารถขับเคลื่อน ผลประโยชน์ในเรื่องของรายได้ที่เกิดมาจากการลงทุนแล้วก็การดำเนินการที่เกี่ยวกับ Digital Economy นะครับ เป็นจำนวนถึง 150 billion US dollar นะครับ หรือ เกือบ quarter หรือ 25% ของ GDP ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเรามี growth ของการที่เราได้รายได้จากการขับเคลื่อนโดย Digital Economies เนี่ยถึง 7.3% ของ GDP นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เน้นในเรื่องของ ที่เป็นสิ่งที่ทาง OECD ให้ความสำคัญมากก็คือการใช้ renewable energy มากยิ่งขึ้น ก็คือการเปลี่ยนผ่านจาก green economy green transition green energy นะครับเปลี่ยนผ่านจากการใช้ fossil fuel ไปเป็นการใช้ renewable energy มากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สอดรับกับมาตรฐานในอนาคต ที่ธุรกิจ หลายๆหลายๆธุรกิจของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง semiconductor ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ data center ทั้งหลายเหล่านี้ ผมก็ได้ยืนยันถึงความพร้อมของประเทศไทยที่จะ ร่วมกับประเทศต่างๆ รวมทั้งอาเซียนในการผลักดันให้ พลังงานทางเลือกนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่ามากยิ่งขึ้น และมีการ ใช้พลังงานทางเลือกในการประกอบธุรกิจต่างๆได้อย่างมากยิ่งขึ้น
OECD มีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งว่าคลับคนรวยนะครับ เหตุผลที่ถูกเรียกแบบนี้ก็เพราะว่าสมาชิกในกลุ่มของ OECD ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว และเป็นกลุ่มประเทศที่มีรายได้อยู่ในระดับสูง อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าไทยเรากำลังอยู่ในขั้นตอนขอเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก และอย่างที่บอกว่าประเทศในกลุ่มสมาชิก OECD เป็นกลุ่มที่มีประเทศที่มีรายได้สูงเป็นส่วนใหญ่แล้วไทยเราจะเอาอะไรเป็นจุดขายในการขอเข้าร่วมกลุ่มในครั้งนี้นะครับ ฟังคำตอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเล่าให้ฟังครับ
ก็ผมก็ได้มีโอกาสพบหารือทวิภาคีกับท่านเลขาธิการนะ OECD Matthias Cormann ซึ่ง ก็ผมเองก็ได้เจอกับท่านเลขาธิการ OECD มาแล้ว 2-3 ครั้ง แต่ก็มีความ สัมพันธ์กันดีนะครับ มีการ ติดต่อสื่อสารกันมาเป็นระดับ นอกจากการเร่งรัดกระบวนการเข้าเป็นสมาชิกของ OECD ของประเทศไทยแล้ว นะครับผมก็ได้ชี้ให้ท่านเลขาธิการ OECD ได้เห็นว่าประเทศไทยณขณะนี้มีบทบาทสำคัญ แล้วก็เป็น active players ในกรอบของอาเซียน มีการพูดกันถึงเรื่องศักยภาพของอาเซียนในกรอบของ OECD คือการเชื่อมต่อระหว่าง2ภูมิภาค และประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพที่สามารถช่วยเชื่อมต่อระหว่างอาเซียนกับ OECD ได้ เพราะฉะนั้นท่านเลขาธิการ OECD เองก็ได้ เข้าใจและเห็นภาพว่าประเทศไทยจะมีความสำคัญ แล้วท่านก็ต้องการเห็นประเทศไทยเป็นสมาชิกของ OECD ได้โดยเร็ว ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ความร่วมมือระหว่าง2กลุ่มประเทศคืออาเซียนและ OECD เนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้น
หากไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก OECD นะครับก็จะสามารถพัฒนาเศรษฐกิจได้ให้โตขึ้นในระดับที่ดีขึ้นไปกว่าเดิม โดยเฉพาะเศรษฐกิจในกลุ่มของ SME เพราะอะไรฮะ เพราะว่ากลุ่ม OECD เนี่ยมีแนวทางในการส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมอย่างเป็นระบบนะครับ ก็จะทำให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยหายใจหายคอได้มากขึ้น แต่การเข้าร่วมก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะว่าการที่จะขอเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก OECD เนี่ยก็ต้องมีการตรวจละเอียดในหลาย ๆ เรื่องด้วยกันนะครับหนึ่งเรื่องที่ต้องแก้ไขก็คือว่ารัฐบาลต้องมีมาตรการลดคอร์รัปชันที่จริงจังและก็เห็นผลนะฮะและก็ส่วนสถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับว่าจะมีการยุบสภาก่อนหรือว่าปรับครม.อย่างไรบ้างนะฮะก็ต้องรอติดตามว่าถ้ามีการยุบสภาหรือว่ามีการปรับคณะรัฐมนตรีการที่ OECD ของไทยเราเนี่ยจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกจะเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิมหรือว่าจะต้องชะลอการขอเข้าสมาชิกไปก่อนครับ